Resurgence. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster.
All set, mark.
Enemy dropping into the A O. Target down, marking the rest of them.
Changing mag.
Care package on standby.
โอ้ไม่ตาย ลูกซองของภาคนี้นี่กากมาก
You have reinforcements inbound.
Reloading. Holding.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำไมกูต้องโดนหลอยหลังตลอดเลยวะ
ตัวข้างหลังนี่แหละ
Kill confirmed. We've located the rest of them.
Charging mags!
แล้วลงข้างบนเหรอ
แล้วเขาโผล่มาจังหวะที่แบบผม รูดกับคนอื่นไปจนเกาะไม่เหลือแล้ว
I'm back up.
Go get your revenge.
<laughs> จังหวะเบจังหวะเบสิก
เออ เอ้า อ้าไม่ได้กลางร่มกลางไม่ติด
<laughs>
หมอกระสุนสิบหกนัด
ดิ่งเอาหัวลงพื้นเลยผมเนี่ยฝั่งนี้มีปืนผมอยู่เนี่ย
Assault rifle marked.
มีตัวนะมีตัวนะมีตัวมีตัว
เดี๋ยวไป
โอเค
Mark the target.
เอ้ยโดนอะไรวะเนี่ย มาใครชาร์จเลย
เอ้าเอ้า ตัวตัว หนึ่งตัวหนึ่งมันจริง
They almost had it. There goes their armor.
สวยสวย
Get the fuck up. We need every hand.
Shut the fuck up.
I'm back online.
Back on station.
แจ่มครับแจ่ม
Go get after it.
เอาปืนได้เก็บไปแล้ว
Changing mag.
ต้นมีตังค์เท่าไหร่หกร้อยโอเค
Reloading.
Your squad made it to the safe zone. Gas is moving.
ผมหา ตังค์ก่อน
Enemy soldier incoming.
ขาดอีกห้าเปา
รอแป๊บ
Mark remaining operators from that squad.
Blood for blood.
Hunt them down.
เฮ้ย มีคนดักข้างล่างอีกเหรอพี่จะมีทุกที่ไม่ได้นะ ไอ้เหี้ย
ปากไม่โคตรสวยเลย
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวข้างบนโดนดักอยู่ข้างล่างโดนดัก ใครวะใครวะ
พี่จะแคมป์กันตลอดไม่ได้ นะ
Returning you to the front. Earn this.
อ๋อเจอแล้วอยู่นี่เอง
มาครบแล้วนะ
เอ้ยเกาะทองด้วยสองตัวสองตัว
มา
เอ้ย เอ้ยโดนเลยเออ
Down to ten.
อยู่ข้างล่างอยู่
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Your squad mate is redeploying. Well done. Target down. Marking the
วางระเบิดไว้
เหี้ย
rest of them. Loadout drop headed your way.
ฆ่ามึง
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
เก็บโหลดเหรอเก็บโหลดเหรอเก็บโหลดเหรอ
Kill confirmed. We've located the rest of them.
Changing mag.
Your squad mate's back on station. Good work.
วาย วายเอากูไม่ลง
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
อืมดูลุมมันไปทีตัวดีอ่ะ
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Reloading.
เอา sniper ขั้นนี้เหี้ยมาก
Loading.
เฮ้ยมันอยู่หลังบ้าน
Got ten squads active in the field.
เฮ้ย มันผิดยังไงกูไม่มีเกาะ
You have reinforcements inbound.
I'm back online.
หลดเอา
You're getting another chance. Weapons free. Enemy dropping into the A O.
เอ้าอันนี้คนนี่หว่า
Some of your squad is outside the safe zone.
แม่งโดดมาหากระสุนปืนไป
ไอ้เหี้ยยิงกับมาร์คอยู่ไม่ใช่เหรอวะอยู่ทำเหี้ยอะไรเหี้ยมามาแล้วมามาแล้วตัวนึง
โอ้โหลุม
แตก
ทำไมผมเจอแต่คนล้วนเลยพอวิ่งไปไหนก็เจอแต่คน
Good work.
เฮียแล้วแบบมันมาแบบจังหวะซ้อนอ่ะแบบล้มยิงเพื่อนมันล้มแล้วมันก็ซ้อนยิงเพื่อนมันล้มแล้วมันก็ซ้อนอย่างเงี้ย
เหี้ย เจ๊เก้ขนาดที่พวกกูกูยังมาเมามันไอ้ไอ้เหลืองกูก็ทำอะไรกับ อาร์ พี จี เลยไอ้เหี้ย เก็บคาโม่อยู่เว้ย
อีเวนต์อยู่ว่าใช้ อาร์ พี จี ฆ่า
เอ้า
รายสัปดาห์
You have reinforcements inbound.
เหี้ย อาร์ พี จี
Get ready, you're redeploying.
ก็ปั่นเลยไอ้เหี้ย
จะรู้อ่ะ โอตานี่แม่งหนักหน่วงจัด ไม่มีเวลาได้ฟาร์มปืนฟาร์มอะไร เลย
Squad mates M I A. We're reducing redeployment time.
เอ้า อยู่ดีก็ออกซะงั้นไอ้เหี้ยอีวินจบปุ๊บออกปั๊บเลยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัส
ยิงตัว
หัวร้อนละหัวร้อนออกไปแล้ว
มันน่าจะเก็บอีเวนต์รายสัปดาห์น่าจะทำ เสร็จปุ๊บแล้วก็ออก
Enemy precision airstrike. Find cover.
โอ้โห ไม่ต้องสับ คนในทีมเลยเวน
Enemy soldier incoming. Your squad mate is redeploying. Well done.
ทิ้งกันเลยอ่ะ
เออไม่มีใหญ่ๆเลยไอ้เหี้ย
ไม่กล่าวสักคำไม่ลากันด้วย
Reloading.
นี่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  นิ้วน็อกตัวหนึ่งน็อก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  อุ้ยตัวหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าไปซ้ำไม่ได้สัตว์
Contact.
น็อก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 
Mag.
เอาใช่ไหมมึงเอาใช่ไหมแน่แน่ sniper โหได้เลยแต่แมทริกคนแมทริก เฮ้ยชุบเสร็จแล้วชุบใจเลยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยมันโหดจังวะโอเค
Resurgence is about to end. Make it count.
อ๋อชุบอยู่ชุบอยู่เหี้ย โหดีนะโหดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว sniper ส่องอยู่
Enemy dropping into the A O.
Loading.
เฮ้ยจะไปหลบจากไหนวะ
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
เนี่ยไอ้เหี้ย ไหนก็ไม่มีเลย
Target down, marking the rest of them. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Target down. Marking the rest of them.
Loading.
กูโดนลุม
นั่นแหละเร็วเร็วนั่นแหละ
เฮ้ย sniper ต้น sniper
sniper ก็แตก
โอ้ยเฮ้ยมันมี sniper อีกตัวนึงทางซ้าย
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
กระสุน หมดโอ้โหเย็ดเข้
น็อก
บ้าบอจัดเลย
ไม่ตัวนึง
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Changing mag.
Enemy move.
Loading.
Located the rest.
โหแล้วปลาโหลดตรงหน้าแม่ง
Be advised, resurgence is no longer active.
ดีนะ ปลาไปแล้ว
This is for keeps.
มีโหลดนะผมปลาไปจะมีคนอยู่รอบบ้านมาระวังนะ
น็อกน็อกเออนั่นแหละอีหมอนี่แหละ
Your squad mate's back on station. Good.
อืม ดูดิแปลกๆผมว่าไอติม
Reloading.
You've got a
อ้าวผมซื้อ
ปา
loadout drop
โหลดแล้วไง
โลนะผมใช่ใช่ผมสลดผมสลด
inbound.
นี่ไงผมปาแล้วเนี่ย
เอา โทษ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 
โอ้โหเสียดายได้เก็บของไว้ที ไม่เป็นไร
Get your squad to the safe zone. Leave no one behind.
โอ้โหสามตัวดูกู
ไม่ต้องชุบ
ได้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 
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนโอ้โห ยิงชุบเลยนะเดียวสองคนเลย
Four remaining.
เหี้ย
I'm back online.
นี่มันบอทหรือผู้เล่นใหม่ไอ้สัตว์ ตรงนี้ตรงนี้ที่มาร์คโดนเออเออผมต้องลืม
Changing mag.
Five squads still operational in the A O.
นู่นนู่นนู่น
เป็นแบบ เปื่อยทางสายเขาบอกทำไม
Mid-caliber rounds here.
วงเวียนวงเวียนวงเวียน
ไอ้เหี้ย
ไปแถวนี้
Moving here.
นี่นี่นี่มา ก็ตายก็ตาย ก็ตาย
You're in the top three. Don't let up now.
ระวังไอ้ตานะ
Enemy soldier incoming.
นี่ปลาโหลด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 บ้าน
นี่นี่ ในบ้าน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 
Check fire!
เชี่ยลูกสอง ได้ไปชุบอีกแล้วเหี้ยนี่อย่าชุบเพื่อนนะไอ้สัตว์ เอ๊ะเขาให้ ใครเขาให้มาดิเหี้ยไม่โดนเอ้ย
Head to the safe zone. You're losing ground.
โดนกูคืน
มันก็มาเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
Moving.
แม่งเลยสัตว์
มาหาเรามันมาหาเรา
แม่งเลย
โดนกูคืน หืมนิดเดียว
นี่
Check your damn fire!
ตั้งตั้งอยู่ปะ
อยู่อยู่อยู่เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ เดี๋ยวแม่งก็มาหาเรา
แคมป์เลย
Sending smoke grenade.
เฮ้ยผมเขาไม่รถต้องปั๊มต้นนึง
I'm back up.
มาดิเฮียมาลูกซองนะเว้ยไอ้สัตว์
เสียงโคตรจัดแน่นนะตับปับปับ ไม่สนใจเหรอยิงแบบไม่สนใจใครเหรอไอ้สัตว์
ดาว
โมตายโมตายโมตาย
Get moving to the safe zone.
ระวังมันอ้อมมาฝั่งขวา
เฮ้ย
ฝั่งคุณ มาร์คมาร์คมาร์คเอาคุณมาร์คเอาคุณมาร์ค
เฮ้ยมันก่อแตก
มันขึ้นแล้วมันขึ้นขึ้นข้างบน
โอเค
โหแล้ววงอย่างเหี้ย
Only two left.
เอ้ย
ฮัลโหล
Primary objective complete. Good work.
สัตว์มึงมึงมึงมุ่งนี่หว่าสัตว์ไม่สนใจมาร์กเลยมุ่งแต่กับกูเลยสัตว์